อา
ต้องยอมรับนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคือกทมก็ไม่ได้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นเยอะขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นผมไปตรวจควันดำรถบรรทุกเนี่ยผมยังตรวจไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน
ครับ อืม ๆๆ อา
อันนี้มันพรบขนส่ง
ครับ อืม
เราได้แค่รถสี่ล้อ
อ๋อ
การที่เราไปค้นหาพรบบรรเทาสาธารณภัยเอามาเชื่อมกับฝุ่น
ครับ
อันนี้เป็นมาตรการครั้งแรกที่เรา
อือ ๆ ๆ
มองต้องยอมรับมองนอกกรอบนะครับก็อยากจะให้ข้อมูลกับประชาชนว่าเราเอาจริงภายใต้กรอบอำนาจที่เรามี
ครับ อาๆ โอเคครับ
นะครับอย่างเช่น work from home ก็ยังเป็นการขอความร่วมมือ
อา อืม
นะครับ แต่ก็โชคดีว่าเราได้ความร่วมมือเยอะ เครือข่ายเยอะ
ครับ อืม
นะครับ ตอนนี้มีประมาณ สองร้อย กว่าบริษัท หนึ่งแสน กว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ
ครับ
ก็ต้องติดตาม
อืมๆๆ ๆ
คือคนอาจจะยังบอกว่ารถติดอยู่หรือเปล่า หรืออะไร ตอนนี้เราก็มีการเทียบ
อา ๆ
ซี ซี ที วี นะครับ จันทร์อังคารที่ผ่านมา เอาไปเปรียบเทียบกับจันทร์อังคารก่อนหน้านั้น
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมารายงานตามหก
อา อ๋อ
แยกหลักๆของเมืองเนี่ย
อา
มีรถอาจจะอาจจะติดในช่วงที่เขาทำถนนหรืออะไรแต่บางแยกอื่นๆ
ๆครับ
ก็ได้ข่าวว่าปริมาณรถมันก็ลดลงนะครับ
ดีขึ้นอืม